อู้ไผ่บ่ฮู้เรื่องเหมือนรายการอะไรอย่างก็จะอู้เนี่ย
นี่มาใกล้บ่ะ
สวัสดีครับ โอ้แม่คุณคนงามพี่ขอถามคนงามสามวัย ว่าสี่ห้องดวงใจ มีใครมาจับจองหรือยัง หากว่ายังไม่มี เห็นทีพี่พอจะมีทางแต่พี่คนกลัวจังกลัวน้องนางเจ้าจะไม่ต้องการ พี่ไม่เคยมีแฟนหากว่าแม้นเจ้าไม่เชื่อพี่ ก็พาใจพี่ดูสิพี่ยอมพลีชีวิตให้เป็นเดิมพัน แต่ถ้าพี่ตายไป แล้วใครเขาจะเฝ้าคุ้มกัน หากมีคนคอยระรานคิดดูมีพี่ปลอดภัย พี่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ พี่ยังไร้คนมาเป็นแฟน ถ้าได้เธอเกี่ยวแขนเที่ยวชมแม้จะก็เหนือใคร เมื่อยามร้อนยามหนาวหรือเท้าพี่เจ็บป่วยไข้ ไม่อาทรร้อนใจ เพราะเธอเฝ้าปลนเปลือปลอบใจ พี่ไม่เคยมีเมียไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำให้โฉมงามน้องเจ้าตรมใจตายโปรดเมตตาสงสารให้ทานรักพี่เธอชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย พี่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ พี่ยังไร้คนมาเป็นแฟน ถ้าได้เธอเกี่ยวแขนเที่ยวชมแม้จะก็เนื้อใคร เมื่อยามร้อนยามหนาวหรือคราวพี่เจ็บป่วยไข้ ไม่อาทรร้อนใจ เพราะเธอเฝ้าปลนเปลือกปลอบใจ พี่ไม่เคยมีเมียไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำให้โฉมงามน้องเจ้าตรมใจตายโปรดเมตตาสงสารให้ทานรักพี่เธอชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย
อบตร้องวัวแดงครับ
เจ้าสุดยอดเลยนะเจ้าสำหรับ
โอ้ โห
ค่ำคืนนี้ วันนี้ไผ่ไม่ได้มาพอนี่นะเจ้าคุณหมอ
เสียใจ
ข้าเจ้าบอกเสียใจจะตายเลยนะเจ้า
สักครั้งหนึ่งสำหรับเสียงปรบมือครับ
อ่าพวงมาลัยไปเจ้า
มาลัยครับมาลัย
มาลัยนะเจ้ามาลัย
ถามว่ามืออาชีพการตรงไหนเนี่ย
การตรงที่น้องๆเปิ้ลเป็นเจ้ามืออาชีพแต่ว่าความสามารถของเปิ้ล
สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าหันใกล้ๆอย่างผมจะรู้ว่าแต่ละนางสาวนั้นประกวดนางงามได้สบายๆเลย
ต้องยอมเจ้า แม่ละเจ้า
แล้วลีลาท่าทางสวดทรงองค์เอวนั้นถือว่าปากการมืออาชีพเลยนะครับ
มาการมืออาชีพเลยนะเจ้า
นี่จากอบตร้องวัวแดงครับ
เจ้า
ครับจากร้องวัวแดง นี่โอตะพุ้นกับ